อาการใบเหลืองในทุเรียนและพืชอื่นๆเกิดได้จากหลายสาเหตุนะคะโดยหลักๆก็คือเช็คเลยหนึ่งอาการขาดธาตุอาหารสองอาการเกิดจากโรคนะคะซึ่งโรคก็จะแบ่งเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อราโรคเกิดจากเพลี้ยนะคะอาการใบเหลืองรากเน่าโคนเน่าพวกนี้ก็คือล้วนเกิดจากโรคและอีกหนึ่งอาการก็คือในเรื่องของการดูแลสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมอ้ออย่าลืมเช็คอีกหนึ่งอาการก็คืออาการใบเหลืองจากการโดนยาฆ่าหญ้านะคะบางคนไม่รู้ตัวสรรหาทั้งยาสรรหาทั้งปุ๋ยไปให้แต่ว่าพืชก็ยังเหลืองเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วตรวจสอบพบว่ายาฆ่าหญ้าจากแปลงข้างเคียงปลิวมาลงสวนของเรานั่นก็คืออีกหนึ่งสาเหตุนะคะดังนั้นเราต้องเช็คให้แน่ใจว่าอาการใบเหลืองต่างๆเกิดจากอะไรเราจะได้แก้ได้ตรงจุดอาการที่หนึ่งเลยนะคะถ้าอาการใบเหลืองเกิดจากการขาดธาตุนะคะโดยหลักแล้วที่เราให้ธาตุอาหารกับพืชเนาะก็จะมีในส่วนของธาตุไนโตรเจนซึ่งอาการขาดธาตุไนโตรเจนดูง่ายที่สุดเลยก็คืออาการใบเหลืองต้นไม่โตยอดแคะแกนพวกนี้นะคะก็แก้ง่ายๆด้วยการให้ธาตุไนโตรเจนลงไปแต่ในขณะเดียวกันไม่ได้ขาดธาตุเฉพาะไนโตรเจนที่ทำให้เกิดอาการใบเหลืองนะคะการขาดธาตุฟอสฟอรัส หรือการขาดธาตุตัว P ซึ่งธาตุ P หรือฟอสฟอรัสนั้นจะส่งเสริมในเรื่องของการเจริญเติบโตของระบบรากทำให้รากเจริญเติบโตดีถ้าขาดธาตุนี้ระบบรากฝอยจะไม่ดีทำทำให้ต้นแคะแกนเนื่องจากระบบรากไม่สามารถดูดธาตุขึ้นไปเลี้ยงเลี้ยงตัวเองหรือเลี้ยงใบและยอดได้นั่นเองนะคะนั่นคืออาการขาดธาตุ P หรือฟอสฟอรัสต่อมานะคะใบเหลืองอีกสาเหตุหลักก็คือเกิดจากการขาดธาตุโพแทสเซียมซึ่งการขาดธาตุโพแทสเซียมต้องแยกให้ออกนะคะการขาดธาตุตัว K ก็คืออาการใบแก่จะเหลืองนะคะแล้วเหลืองจะมีลักษณะก็คือเส้นใยของใบเนี่ยจะมียังคงมีความเขียวอยู่นะคะใบจะมีสีเหลืองซีดแต่เส้นใยเนี่ยจะมีความเขียวชัดเจนเลยนี่คืออาการขาดธาตุ K และบางครั้งนะคะการให้ธาตุ K ที่มากเกินไปหรือน้อยเกินไปก็ดูได้อีกอย่างหนึ่งก็คือใบแก่จะเหลืองแล้วก็เริ่มร่วงนะคะแต่ว่าเวลาที่ใบเหลืองร่วงในขณะที่เราให้ธาตุตัว K เพื่อส่งเสริมให้ผลผลิตออกออกลูกนะคะเพื่อให้ผลไม้หรือให้ทุเรียนออกลูกได้ดีเนี่ยใบล่างเขาเริ่มร่วงนี่เป็นปกตินะคะเพราะว่าเขากำลังในสร้างแป้งน้ำตาลเพื่อไปเก็บผลนั่นเองนี่คืออาการขาด ธาตุที่ส่งผลให้ใบเหลืองแต่เราต้องเช็คด้วยนะคะว่าใบเหลืองมีอีกสาเหตุอื่นหรือเปล่าอย่างเช่นการเป็นโรคโรครากเน่าโคนเน่าราสนิมราน้ำค้างพวกนี้ก็คือทำให้ใบเหลืองและที่สำคัญคืออย่างเช่น ใบเหลืองร่วมด้วยอาการใบจุดนะคะอาการใบจุดจะมีหลายสาเหตุเนาะจะมีตั้งแต่ ขอบใบไหม้ขอบใบไหม้เริ่มจากปลายใบขึ้นมาแล้วก็ลามไปเรื่อยๆนะคะนี่คืออาการของโรคใบไหม้อาการของโรคราน้ำค้างก็คือจะเป็นมีแผลสีดำอาการใบไหม้เหมือนกันมีแผลสีดำแต่ว่าเวลาเราเอามือจิ้มดูจะมีความฉ่ำตรงกลางแผลนี่ก็คือเรื่องของราน้ำค้างนะคะแล้วในขณะเดียวกันต้นเหลืองซีดยอดไม่โตให้ปุ๋ยยังไงก็ไม่งามอาจจะเกิดจากอาการรากเน่าโคนเน่าซึ่งมีเชื้อราลงไปที่ระบบรากของพืชเรานั่นเองเป็นธรรมดานะคะต้นไม้อยู่ได้ด้วยระบบรากถ้ารากไม่สามารถดูดธาตุอาหารหรือโดนเชื้อราเข้าทำลายก็ไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ถ้าเชื้อราลงระบบรากรากเน่าโคนเน่าสังเกตว่าพืชจะเหลืองทั้งต้นเลยนะคะอีกสาเหตุหนึ่งที่เราต้องเช็คจากอาการใบเหลืองยอดเหลืองยอดแห้งตายก็คือเพลี้ยบางคนไม่รู้เลยนะคะว่าเพลี้ยตัวร้ายเนี่ยดูดกินน้ำเลี้ยง เราจะต้องพลิกดูที่ใต้ใบแล้วเอามือลูบดูเพลี้ยก็จะมีหลายเพลี้ยนะคะไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเพลี้ยอ่อนเพลี้ยจักจั่นเขียวพวกนี้ล้วนส่งผลให้พืชของเราใบเหลืองแล้วก็ยอดแห้งตายก็มีนะคะแล้วก็อีกชนิดหนึ่งก็คือไรแดงไรแดงเนี่ยถ้าลงมันสำปะหลังในช่วงหน้าฝนนี่ก็ระบาดไวมากนะคะซึ่งไรแดงเนี่ยจะสังเกตไม่ค่อยเห็นตัวแต่ถ้าเราพลิกใต้ใบแล้วเอามือไปลูบเนี่ยจะเห็นว่าเป็นตัวอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะนี่ก็คืออาการของโรคที่เกิดจากเพลี้ยและไรนะคะอีกตัวหนึ่งนะคะช่วงนี้หน้าฝนฝนกำลังมาที่ระบาดหนักเลยนะคะไม่ใช่อาการใบเหลืองแต่ตื่นเช้ามาใบแห้งโกใบใบใบโกนไปเลยนะคะยอดหายใบหายเกิดจากหนอนตอนนี้หนอนกำลังระบาดหนักมากนะคะต้นผลไม้บางบางต้นกำลังจะแตกยอดงามเพราะโดนฝนนะคะตื่นมาอีกทียอดหายใบหายเลยนะคะไม่เฉพาะผลไม้นะคะ ตอนนี้ที่บ้านปริมก็หนอนบุกกำลังกำจัดนะคะก็คือจะมีส่วนของมะกรูดมะนาวพวกนี้ค่ะแล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับที่เราปลูกไว้นะคะมันกำลังจะมากินใบของเรานั่นเองดังนั้นนะคะสรุปอาการแล้วของพืชใบเหลืองเกิดได้จากหลายสาเหตุตรวจสอบให้ดีว่าเกิดจากอาการขาดธาตุหรือเกิดจากโรคนั่นเองนะคะ ถ้าพืชมีอาการใบเหลืองจากการขาดธาตุแนะนำสินค้าตัวนี้เลยนะคะ เอฟ เค หนึ่ง นะคะให้ธาตุอาหารหลักรองเสริมครบในกล่องเดียวเลยนะคะหาก พืช เกิดโรคและแมลงต่างๆนะคะเช็คตามอาการถ้าเกิดโรคเชื้อราแนะนำสินค้าตัวนี้คือ ไอ เอส นะคะถ้าหากเกิดเพลี้ยแนะนำสินค้าตัวนี้ชื่อว่ามาคาเป็นสารอัลคาลอยด์สกัดจากพืชหากเกิดหนอนนะคะแนะนำเชื้อ บี ที คือ ไอกี้ บี ที นะคะดังนั้นเช็คให้มั่นใจก่อนที่จะตัดสินใจใช้ยาหรือปุ๋ยกับแปลงปลูกของท่านค่ะ